เป็นว่านั่งแเล่นั่งเล่แง่ด้วยใครยิ้มทำมีอะไรจะเล่ยิ้มัางทีต้องทำงาเนี่ยอจะกิหน้ารูปเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างที่ที่ทำอย่างที่คนไทยออกรูปมีเงิน ท,ทิ่มอบให้ลูกบนเลยรถก็มีโอ้โพี่น้องเลยเนาะสบายดีสบายดี สวัสดีสวัสดีเอ,เออพี่นออ้นองพี่น้องตีเอียงเบาหรือสามเบาก็โอ้ยอ๋อืัอนี้พี่น้องพอดีว่ามีทางง่ายคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากประกาศตามหาลูกเพิ่นมาสั่นเนาะเพิ่นก็เป็นคนไทยเนาะเอาก่อนอ,อื่นกันเดินน,น้ำโตเล้วไอ้เด้อซื้อจังได้เนาะ Bài đi bà bây giờ học bày mù số tiền. Tiếm lạo, bày biển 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 อยู่ยู่ฟังลราอืมเมียเจ้าซื้อจังไนเมียเก่าเจ้าอ่าอยู่นัำกันอยู่ปากซีซื้อซื้อเมยซื้อเม่บ่นั่งนี่แต่ว่าคน,นในหมู่บ้านที่เกิดชื่อน,นั่งเลยอืมเราเป็นคนบ้านใด ำได้กคนคนชนะาตกอันเนาะอยู่นครหลวงเวียงจันทร์เมียเจ้าน่ะเป็นคนนครหลวงเวียงจันทร์นะ่อนบ้านเนี่นครหลวงเวียงจันทร์นะบ้านเมียเจ้าน่าานะ แหาแล้วกันคนจะจากกันอยู่คนจะจากกันอยู <oddly together> ่ทุกคนโรงเลียนเสรจเนี่ยเขาบอกว่าถ้าทางการท้ายมากเรียนบอกรถที่จะไปคนหลวงกันะฝากเศษเนนี้น่ะป้าให้ไปลงกว่าเก่าบ้านคัวเก่าวะ แค่ว่าเก่าไม่บอกให้รถทุกสายที่นครหลวงเวียงจันปากเซให้ไปลงที่รู้ทุกสายลดลดทุกสา,ายอยู่เวียงจันทร์เน่ะพันธุ์จิพานบ้านคัวเก่าเมนเบอกแมนลดทุกสายที่ลงปากเซเนะพี่น้องอยู่มงเวียงจันทร์เนาะแมน,แมน บ้านครัวเก่าพี่น้องคอมเมนต์มาได้ดๆพี่น้องเด้อเนาะบ้านเมียเพิ่นชื่อเมีเนาะซื้อพ่อเท่าแม่เว่าเจ้าคู้บ่ซื้อพ่อเท่าแม่เ,เ,นะมเว่าเน่ะจำบ่ได้อ้าวซื้อลูกเดิซื้อจังได๋ซะลูกที่อยู่ได้นํากันจะับเจ้ากับชืออยู่ในช่อ,องอยูจอนั้นอ้ารูปตามเดือน ยําหมู <át stars> <pot> ่เพชรซ้ําบ่เป็นหมู่หญิงหรือบ่ชายบ่บ่ถูกมันก็ค่อนข้างสิยากอยู่บาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยทีว่าฮู้ว่าเอมีลูกกับผัวเก่าซืินอ๋อเมียๆเจ้าน่ะมีมีลูกกับผัวเก่าซื้อลินแม่นดยพี่น้องของเมียได้ฮู้บ เพื่อนของเมีนี่นิมู่บ้านเดียวกันนี่ชื่อหมยบอวาพี่น้องเรา่แม่พี่น้องเรากิงิพี่น้องเมียเจ้าน่น้องิงกนี่มีน้องสาวสองน้องชายผูนึงชื่องชื่อยังเร่องเรื่ชื่อเออิกาปีิกปีแล้วกปีแล้กวปีนี่ประมาณสิบเท่าไดเจ้า สามสิบสี่สิบสามสิบสี่เนาะปัจจุบ,บันนี่เจ้าอยู่ไซส์สตอนนี้อยู่ไทยหรืออยู่อันประเทศนอกแม่นชอบเรียงอยู่เกาหลีใต้โอ้เจอดเห็นงานอยู่เกาหลีใต้บ่แล้วในเกาหลีใต้เออเกาหลีใต้บอกสีกว่าเจ้าเคยขำไม,ม่เห็นงานอยู่ปากเซเมีนบ่บีบีบูกะ มีกลัวมันอยู่กับเมียอยู่ปากซีเห็ดงานอยู่นี้เนาะอยู่แถวแ<น>ตลาดดาวเรืองบ่จะเห็นอ่ดาวเรืองโ<น>ดยโดยอะพี่น้องเว้ยเนาะทั้งพ่อก็จะเห็นหนาลูกกระโบหูว่ะลูกเป็นเพศหญิงเปือเพศชายเนาะตอนนั้นอ่ะอันทั้งเมียแะท้องลูกได้สามเดือนพี่น้องแล้วก็หลังจากนั้นเจ้าก็ได้แยกย้ายกัน pi xong 2000 thời ai lần chạy thì dài cần càng kìa chào nè chăm đeo không nhớ chăm đeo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  chăm ชื่อไว้ให้ลูกชื่อน้ำชิตพงศ์พ่อที่อยู่องพ่อไว้ให้กับเมียเก่าอีกคือไม่เจอเขียนก็คือเก่าอะไรเราหมดอะไรติดต่อหาเจ้าเนาะยังบม่ได้เลิกลากันปะตอนใดปัจจุบันเลยเลิกแล้วเลิกแล้วเนาะเโอเคเราอยจะเห็นหน้าลูกแล้วนะหน้าลูกก็ยัง ลูกก็ยังสามเดือนอยู่ในท้องเด้ยังโมโหเพจเหนะที่ที่เฮาว่าอะไรยังโมโหเพศเ,เ,พยเยลกกยว่าเป็นเพศยิงเลยเป็นชายเห็นนะลูกนะคอยกับประจักษ์เนียวกว่าคือกันน้อพี่น้องก็อลองประกาศให้ลองเบิง้งเนาะอ๋อเอมเมนตปฏิหาปรปฏิหารแท้เลยซื้อเมียก็ซื้อเมฆเห็นนะอยู่บ้านขัวเก่าเนาะเกา่าเนาะพี่น้องอย่างนครหลวงเมนบอกอย่างนครหลวงเวียงจันทร์เนาะบ้านขัวเก่า แต่ว่าแบบอันไอ้พนนีแบบจือทางพอตาเมยายบาย่ได้เรื่องของเรื่องเนาะอเอฟซีทางบ้านพวเก่ากับทักมาใหนพี่นอนะ้องเนาะอ่าว่าลูกเล่าเนะ่ะเป็นโมยิงนะูบูายเนาะพี่น้องแต่ว่าลูกลูกอ่านะเ<อ>มียกับพวกเก่านาะซื้อซื้ออย่งงก็จะว่ากินนี่นะไอ,ตอ้ต้องลิน้นต้องลิน้นะตรงลิน้นเนาะตรงลิน้นเะนานะ ลิ้นลิ้นลิ้นเหมาะอ๋อสื่อลิ้น,นเนาะพี่น้องเลยอ่ะ,อะก็ลองเบิงนะ่งเนาะเทศดาวกับโบบ้านกับลายอยู่ไหนพี่น้องเอ้ย่นี่นน้อยเนาะอีกอย่างหนึ่งก็ทั้งง่ายเิ่นก,ก็อยากอยากลงอยากลืมในแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะมันมันหลายฝ่าหลายปีลยนะแล้วเนาะ เห็นได้ชมัาวก็ชีประกาศให้ลองเบิ่งเด้อเนานะพ่อบ่พ่อจะได้กับป๋ว่ากันเต่อไปเนานะเอ,อ้สบใจดีกว่าอยู่ล,ะละัล่าเนาะถ้าได้พ่อลูกอย่าบอกอยังกับลูกไอ้ขอโทษพ่อขอโทษีพ่อ,อ,พอ,อ,พอไม่ได้อยู่ดูแลหนูอยากมาอยู่ที่เมืองไทยกับพ่อไหม ก็ับไนจิโก้ก็จะรับหนผมาอยู่ที่เมืองไทยได้ถาชาชุนคนไทยทุกสิ่งทุกอย่างไอ้พ่อจะมอบให้ไม่มีนะเลยมีเงี้ก็ชิมอบให้ลูกทุกอย่างเมนโบปัจจุบันเนี่ก็คืองาโบรด้มีครอบครัวใหม่เมนอกไม่มีโอ สิบกว่าปีเนาะที่แบบเพิ่นบดได้มีครอบครัวเนะคือจะมุดว่าเรามีมรดกเราก็สิมอบให้ลูกเราเบิดอย่างนี้นะเนาะโอ้เคสนี้คล้่ายคายือเคสเจ้าแล้วเบา,บาน้อยนี่ก็ได้อแมนแมนอ่าเคสน้องจอยน้องจอยอ่าท,ที่ว่าพอจะมอบม,มรดกให้ลูกอันนี้ก็ได้อัน,นเดียวกันเลยนี่ก็ได้พี่น้องเลยเนาะอ่ะ,อะ ก็เก่วยวมาเป็นคนไทยเลยอือตอนนั้นเจ้าได้เขียนเชื่อเมียนกับบุหูว่าเพิ่นชีได้ตั้งให้บอรหรือว่าจังใดเนาะหรือลูกเจ้าเนาะครั้งสุดท้ายก่อนที่จะออกจากกันหนึ่งยัจำมีบอกว่าออืให้จอยมีทองเนอะอือ ไปตัดไปถ้ามันได้ไปที่ประเทศอื่นแต่ไปกับบินมหาโทรศัพท์โทรศัพท์เงินที่ไอ้ส่เมียโทรศัพท์เครื่องใหม่แบบล่าสุดของโนเกียยกให้เมียอย่างอยู่ด้วยกันในโทรศัพท์คือเมียเป็นคนเอาไปโดย ปัจจุบันนี่ยพันก็คือสมีเงินมีคำอะไรพี่น้องเอ้พอไดพอดีว่าทางอ้ายพันก็ด้ไปเหตุงานอยู่แถวอ่าอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นกับพ่อมีดูแลลูกเพินน่นเนาะแต่ได้เจอลูกเต่าก็ได้เนาะบ่าวจอนบ่าวน,<ด>น้อยเลยอ่าะพี่น้องเอ้ยเอาจังได้ก็สู้ๆเด้ออ้ายเด้อขอให้ได้เจอลูกไ,ไวๆเนาะทางทีมงานทีมเฮาเขสิไปพยายามตามหาให้สิไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กให้ เดยในการยูทูน้ำพันหละเนาะชีวิตเป่นกันนะสงสารนะพี่น้องเพราะว่าเกิดมากับลูกเกิดมากันยังไม่เคยเห็นนาลูกเนาะว่าอย่างไงลูกกันยังไม่เคยเห็นหน้าพอเนาะยังไม่เคยเห็นเลยกับโบโบเป็นจิตจำหน้าพอคุณได้เนาะโบได้เล้วพี่น้องเลยเนาะนอกจากเมจบอกว่พอจะเป็นคนไทยได้ซื้อนั่นซื้อนี่นะแลอยากที่น้องเป็นไ่เป็นอายหลายเลยนะ แ,แม่แม่บอกว่ามีพ่อลุงไทยอืมอันนี้ก็ลองเบิงเนาะอ้าไอ้มิจจะบอกซื้อเมียอีกก็หนึ่งเด้อซื้อบ้านน้ำเด้อเจ้าเด้อสม่ากับจีคอโตโจบคลิปแต่เด้อเจ้าโดยบอกมาล้ไอ้ปากบอก,กั้างอีพีนเราแต่กเมียอีคลัง ทั้งสุดท้ายที่คุยกันอยู่นครเหียงหลวงเรียงจันก่อนที่จะมาส่งทำไปเจ้ากับไชยเนี่ยเขาบอกว่าข้าวี้รถจากนครหลวงนั่นแก่ลงกอาเซให้บอกรถบอกว่าให้ไปลงที่บ้านหัวเก่าหัวเก่าทุากใช้ลูกคันเขาจะรู้นี่คืออยู่ด้วยกันทำเจ้าสเสือดึ่งชื่อว่ามี คนนี้อะชื่อรางนางแหล่นางแหล่แานดดิ้หญิงทมีอะไรหรือเธอแหล่ได้ยญิงบางทีก็ต้องมหาเนี่ยอยากเนหน้าลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย้าจะเป็นผู้หญิองเนอย่างที่ที่ทำาที่คนไทยชอบเหลูก เงินทั้งที่พี่ม่อมให้ลูกหมนเลยรถรถก็มีโอ้พี่น้องเลยเนาะอ่ะ้าบ่พ่อทุมเาก็สิม,มาประกาศอีกเท่อนึงพี่นอ้องเอ่อให้อ FC เอฟซีเพิ่นฮู้เนาะเอฟซีฝั่งลาวเขานี่แหละใเพิ่นแชร์สอยกันพี่น้องเลยเอ่อเพราะว่า ทาง่ายนี่อยากเห็นหน่ลูกแห้งนาอพี่น้องเลยสิบกว่าปีเนาะที่ว่าบุได้เจออีกอย่างหนึ่งทาง่ายพันกับตอนนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาเะแต่แต่ขาดลูกไปพี่น้องอยากเห็นหนาลูกเนาะสักครั้งหนึง่งเราก็ได้เนาะอ่าจังได้จังได้ชุมนกรับเป็นกำลังใจให้เด้อสูๆเด้อขอ เจอโดยก็ขอให้ได้เจอถาบุญชุมเจ้าหอดจอดเทิงกันชุมเจ้าพอกับลูกอ่าแก่ชีได้เจอกันเด้อายเด้อโดยอาสัดล้คลิปนี้ฮากับทีมงานกับคอโตจบคลิปแล้วกันสิเอาคลิปไปลงให้เด้อายเด้อสบายดีเด้อายเด้อสบายดีโดยสบายดี